ไปให้ปลานิลปลาตะเพียนค่ะ ถังใหญ่ๆนี้เลยค่ะ ให้ปลาอยู่สาค่ะ เลี้ยงปลาอยู่หลังบ้านค่ะ ปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชค่ะ แหนแดงพื้นที่เลี้ยงแหนแดงจ้า อันนี้บ่ได้กางผ้าสแลมเด้อค่ะ เพราะว่ามันห่มอยู่แล้วค่ะ แหนแดงบ่มักแดดคักค่ะ แล้วก็บ่มักร่มคัก อันนี้ก็สิเลี้ยงอยู่ใต้ร่มยางค่ะ ใต้ร่มยางหลังบ้าน แดด แดดก็สิบ่แรงค่ะ แดดรำไรค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิ บ่อนี้ก็สิตักไปให้ปลาแล้วค่ะ งามเร็วค่ะ ในบ่อนี้ก็สิมีฝุ่นมีดินค่ะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ แหนแดง